ค่ะช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ กลับมาดูเรื่องของในประเทศไทยกันบ้างค่ะ กองทุนในประเทศเทขายหุ้นไทยอย่างหนักนะคะ กว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ส่งผลให้ดัชนีหุ้นไทยหรือว่า Set Index ค่ะ เมื่อวานนี้ปรับตัวลงแรงถึง สี่สิบเจ็ด จุด นักวิเคราะห์มองว่าวันนี้หุ้นไทยจะแกว่งตัวผันผวนและมีโอกาสปรับลงต่อได้อีกนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าจะไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดค่ะ หุ้นไทยปิดตลาดวันนี้ Set Index ปรับลง สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง จุด หรือ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น เจ็ดจุดสี่ หมื่นล้านบาท ระหว่างวัน Set Index ร่วงลงแรงถึง ห้าสิบสาม จุด ทั้งนี้นักลงทุนที่เทขายหุ้นไทยอย่างหนักคือกองทุนในประเทศขายสุทธิ เจ็ดจุดสาม พันล้านบาทพอร์ตโบรกเกอร์ขาย หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท และนักลงทุนรายย่อยซื้อ หกจุดแปดเก้า พันล้านบาท นายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด กล่าวว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้จะแกว่งตัวผันผวนและมีโอกาสปรับตัวลงต่อ โดยเมื่อดูจากปัจจัยภายนอกพบว่าตลาดหุ้นสหรัฐปิดเมื่อคืนไม่ได้บวกแรงอย่างที่คาดการไว้ แม้นางฮิลลารีคลินตันจะเป็นผู้ชนะในการดีเบตครั้งที่สองในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐก็ตาม ขณะเดียวกันแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าไม่มากค่ะ ดังนั้นในวันนี้นักลงทุนน่าจะยังกังวลกับปัจจัยภายในประเทศเป็นหลัก อย่างไรก็ตามเชื่อว่าด้วยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จากการประเมินกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ปีนี้ไว้ที่ เก้าสิบจุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ตัว Set Index ไม่น่าจะลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด ด้านนายคเนศ วังไพจิตร ผู้อำนวยการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุน หรือ เฟดโก้ Investor Confidence Index ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในอีก สาม เดือนข้างหน้าลดลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดแปดสี่ จุดหรือลดลง ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหกแปด จุด ซึ่งเป็นการปรับตัวลงทุกกลุ่มโดยนักลงทุนต่างชาติ ความเชื่อมั่นลดลงมากที่สุด สามสิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนนักลงทุนรายบุคคลลดลง ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสถาบันในประเทศลดลง สิบสามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ความเชื่อมั่นที่ลดลงมีปัจจัยหลักมาจากการที่สหรัฐส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อาจส่งผลให้เกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนจากประเทศตลาดเกิดใหม่ สำหรับในครึ่งหลังปีนี้โมเมนตัมการลงทุนยังคงขึ้นอยู่กับความเสี่ยงจากปัจจัยต่างประเทศเป็นหลัก ขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจของไทยฟื้นตัวอย่างช้าๆ และการส่งออกยังคงหดตัวต่อเนื่อง ตามเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า ทำให้ทิศทางการลงทุนมีสัญญาณชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไตรมาสสี่นี้
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้กำลังเป็น
ค่ะ